มาต่อกันในหน้า 40 นะครับ เรื่องค่าสูงสุดสัมบูรณ์หรือค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ ว่าเรามาดูกันว่ามันจะต่างกับสัมพัทธ์กันยังไง ก็คือมีนิยามก่อนว่าฟังก์ชัน f มีค่าสูงสุดสัมบูรณ์ที่ x เท่ากับ c ถ้า f c มากกว่า f(x) ทุกๆ x ในโดเมน x ไม่เท่ากับ c ก็คือว่าเป็นค่าที่สูงที่สุดแล้ว ค่าสูงสุดสัมบูรณ์เนี่ยไม่มีใครสูงกว่าแล้ว ค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ก็คือค่าที่ต่ำที่สุดไม่มีค่าไหนจะต่ำกว่า มันจะต่างกับสัมพัทธ์อยู่นิดหน่อยอ่ะแต่เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างกราฟนี้กันว่าในช่วงโดเมน คือโดเมนก็คือค่า x ที่ x มากกว่าเท่ากับ a หรือน้อยกว่าเท่ากับ b ก็คือในเส้นเนี้ยเส้นของค่า x ที่เป็นโดเมนก็คือตรงนี้ ก็คือจาก a ถึง b เนี่ยค่าที่สูงที่สุด เรียกว่าค่าสูงสุดสัมบูรณ์ก็คือตรงนี้จุดค่าตรงนี้คำว่าค่าคือค่า y ค่า y ตรงนี้สูงที่สุดส่วนค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ก็คือตรงนี้ y ที่เกิดจาก b ที่ x เป็น b ส่วนสัมพัทธ์เป็นยังไง อันนี้คือสัมบูรณ์นะ ส่วนมาดูว่ามีค่าสูงสุดสัมบูรณ์ที่ x เท่ากับ a เมื่อ x เป็น a ให้ค่าสูงสุดสัมบูรณ์ส่วน x เท่ากับ b มาดู c 2 c 3กัน c 2 c 3เป็นค่าคงที่ที่ทำให้ f c 2 c 2อยู่ตรงนี้c 2 c 4 c 2ตรงนี้กับ f c 4ก็คือที่ c 2กับ c 4เนี่ยเขาบอกว่าเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์อยู่2ค่า เพราะว่ามันเป็นเนี่ยมันเป็นค่าสูงสุดในแต่ละภูเขาเป็นภูเขาให้ค่าสูงสุดส่วนค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือ c 1 c 1ตรงนี้มันเป็นหลุมหลุม c 1แล้วก็ c 3ก็มี2ตัวที่ให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือคำว่า fc1 เมื่อเรามาดูตรงนี้นิดนึง fc1 ตัวนี้คือให้ค่า y แทน c1 ลงไปในฟังก์ชัน fx แล้วก็ fc3 ก็คือให้ค่า y เป็นค่าต่ำสุดคำว่าค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดเนี่ยเป็นค่าของ y ที่เราแทน x โอเคนะครับไปต่อ จงหาค่าสูงสุดสัมบูรณ์และค่าต่ำสุดสัมบูรณ์คำว่าสัมบูรณ์นี่ก็คือมีหนึ่งเดียวจะไม่เหมือนสัมพัทธ์ สัมพัทธ์จะมีหลายอันก็ได้ สัมบูรณ์ก็คือและมีช่วงด้วยคำว่าช่วง0ถึง2เนี่ยก็เหมือนกับ a กับ b เนี่ยที่คอยปิดเอาไว้ เริ่มต้นหาจุดวิกฤต f diff x จับเท่ากับ0นะจุดวิกฤต f diff x จับเท่ากับ0 diff x กำลัง3ลบ 3x บวก2ได้3ตบกำลังลงมากำลังลดลง1ลบ 3x ก็ได้เป็น3จับเท่ากับ0นำ3หารตลอด เท่ากับ0แยกตัวประกอบ x ลบ1คูณ x บวก1เท่ากับ0ได้ x เท่ากับ ลบได้เท่ากับ1กับลบ1อันนี้คือจุดวิกฤต ที่ x เป็น1กับลบ1จากนั้นเราก็ ลองมาดูว่ามันเป็น อะไรนะจุด สูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์ ก็ ดิฟ2ครั้ง ดิฟครั้งที่2ได้จากเดิม 3x กำลัง2ลบ3ก็จะได้เป็นตกกำลังลงมา 6x x เขียน x ให้สวยหน่อย 6x ลบ3ก็ได้0เราก็ลองแทนค่า f diff 1กับ f diff diff ลบ1พอแทน1ลงมา 6x ได้6ซึ่งเป็นบวก มากกว่า0 6ตัวนี้มากกว่า0เดี๋ยวเขียนภาษาไทยดีกว่า มากกว่า0แทนลบ1ได้ลบ6น้อยกว่า0ถ้ามากกว่า0ให้ค่า ต่ำสุด อันนี้ให้ค่าต่ำสุด ให้ค่าต่ำสุด สัมพัทธ์ นี้ให้ค่า สูงสุด สูงสุดสัมพัทธ์ ก็หมายความว่า เรามีอยู่แล้ว2ค่าแล้วก็อย่าลืมเอาช่วงมาคิดด้วย ก็มี x เท่ากับ0แล้วก็ ก็มี 0 กับ 2 อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองแทนค่าดูจาก f(x) ก็คือโจทย์ของเราเท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x บวก2มาเลยพวกเราแทน x เป็น 1 ได้เท่าไหร่แทน x เป็น2ไม่ใช่2 x เป็น 1 แล้ว x เป็นลบ1แล้วก็ช่วง ปลายช่วงคือ x เป็น 0แล้วก็ f เป็น 2ไปพร้อมกันเลยคณิตคิดไวแทน x เป็น 1 ได้1ลบ3บวก2ได้0พอแทนเป็นลบ1ลบ1กำลัง3ลบ3คูณลบ1บวก2ได้ลบลบ1บวก3ได้2 2บวก2ได้4ได้4แทน x เป็น0 0ลบ0บวก2เท่ากับ0แทน x เป็น2 2กำลัง3ลบ2คูณลบ3 3x 3คูณ2บวก2ได้8ลบ6 8ลบ6บวก2ได้4โอเคก็ได้มาแล้วว่าลบ1ตัวเนี้ยที่เราแทนเนี่ยแทนลบ1ก็คือลบ1เนี่ยได้ f diff diff ลบ1เนี่ยมันได้ลบ6ลบ6ติดลบน้อยกว่า0ให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือ4อันนี้คือ4มันก็มีอยู่2ตัวที่สูงที่สุดแล้วก็มี2ตัวที่ต่ำที่สุดแต่ว่าไปดูสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์เขาสนใจสัมบูรณ์ก็คือว่าสัมบูรณ์เนี่ยจงหาค่าสูงสุดสัมบูรณ์คำว่าค่าคือตอบค่า y เนี่ยตอบค่า y เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดสัมบูรณ์คือ4ค่าสูงสุดไม่ใช่สูงสุดไปแล้วต้องเป็นค่าต่ำสุดค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ คือ 0 ก็คือไม่มีค่าไหนที่ต่ำกว่า 2 ค่านี้แล้ว ไปต่อนะครับ ข้อ 42 จงหาค่าสูงสุดสัมบูรณ์และค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ก็คือหาจุดวิกฤตก่อน ดิฟ1ครั้งจับเท่ากับ 0 ก็คือขอดิฟไปเลยแล้วกันเป็น 2x x กำลัง2ได้ 2x ลบ 4x ได้ลบ4จับเท่ากับ 0 2x ลบ4เท่ากับ 0 2x ลบ4เท่ากับ 0 นะครับ ก็ย้าย 4 ไปเป็นลบ4เป็น 4 4ส่วน 2 ได้ x เท่ากับ 2 อันนี้คือดิฟได้จุดวิกฤตต่อมาเราก็ดิฟอีกครั้งหนึ่ง f diff diff x จากเดิมได้ 2x ลบ4 ดิฟอีกครั้งหนึ่งก็ได้ 2 แทนจุดวิกฤตลงไป f 2เนี่ยมันไม่มีตัวให้แทน ตัวนี้ f 2เราแทนลงไปใน 2 แต่มันบังเอิญนะ บังเอิญเท่ากับ 2บังเอิญเท่ากันเฉยๆเป็นบวกก็ให้ค่าต่ำสุด ให้วงเล็บก่อนว่ามันไม่ใช่ 2 ตัวนี้ไม่ใช่ค่าต่ำสุด แต่ว่าแค่ตรวจสอบเฉยๆว่าให้ค่าต่ำสุดเพราะว่าอันนี้เรารู้ดูจากกราฟเป็นพาราโบลาหงาย ก็คือให้ค่าต่ำสุด พอได้เสร็จแล้วค่าต่ำสุดคืออะไรล่ะ เราก็ต้องทดสอบทุกๆตัว ต่ำสุดสูงสุดสัมบูรณ์นะ ก็คือจาก fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x บวก3แทน f 0ลงไป เอาตัวที่เราหามาก่อนเมื่อกี้อุตส่าห์หามาแทน f ที่ x เป็น2แทน f 2แล้วก็แทน f 0ก็คือช่วง แล้วก็ f 5เนี่ยช่วง0ถึง5แทน0กับ5 2กำลัง2ลบ4คูณ2บวก3ได้4ลบ8บวก3ได้เป็นลบ1พอแทน0ได้0ลบ0บวก3ได้เท่ากับ3แทน5 5กำลัง2ลบ4คูณ5บวก3 25ลบ20เหลือ5บวก3ได้8โอเค เราก็เทียบกันว่าใครสูงสุด1คือต่ำสุด สัมบูรณ์8คือสูงสุดสัมบูรณ์ ก็สรุป เพราะฉะนั้น ค่าสูงสุด สัมบูรณ์ คือ อันไหนมากที่สุดก็คือค่าสูงสุดสัมบูรณ์คือ8ค่าต่ำสุด สัมบูรณ์ คือ อันไหนน้อยที่สุด ค่าที่น้อยที่สุดคือลบ1คือค่า y อ่ะ เรียบร้อยหน้า42นะครับอันนี้ ต่อไป มา มีอีก2ข้อ F diff 1ครั้งหาจุดวิกฤต จุดวิกฤต ดิฟ1ครั้ง ได้ 3x กำลัง2 2x กำลัง2ก็ได้ 4x ลบ4จับเท่ากับ0แยกตัวประกอบ3 1ขอทดหน่อย3 1 2 2ตรงกลางติดลบ เป็นลบ6บวก2เราแยกได้แล้วเป็น 3x บวก2คูณกับ x ลบ2จับเท่ากับ0เพราะฉะนั้น จุดวิกฤต 3x บวก2ย้าย2ไปลบย้าย3ไปหาร x เท่ากับลบ2ส่วน3อีกตัวหนึ่ง x เท่ากับ2พอดิฟ1ครั้งดิฟ2ครั้ง เราจะดิฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อทดสอบจุดวิกฤต ว่าจุดนั้นเป็น ให้ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด ก็ โจทย์เขาไม่ได้ถามสัมพัทธ์นี่ ถ้าโจทย์ไม่ได้ถามสัมพัทธ์ เราก็ไม่ต้องไปทดสอบก็ได้ว่า เราไม่ต้องทดสอบก็ได้ว่ามันให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ เราก็เอาจุดวิกฤตกับ ช่วงซ้ายขวาเนี่ย มาแทนได้เลย ดิฟครั้งเดียวพอคราวนี้ จาก f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 4x บวก8ก็แทน f ด้วย ลบ2ส่วน3 ตัวหนึ่ง แล้วก็แทนด้วย f เท่ากับ 2 อีกตัวหนึ่ง แล้วช่วงฝั่งซ้าย แทนด้วยลบ2แล้วก็ช่วงฝั่งขวาแทนด้วย3เราไม่เมื่อกี้เราไม่ต้องไปทดสอบว่ามันเป็นสัมพัทธ์สูงสุดสัมพัทธ์หรือต่ำสุดสัมพัทธ์เพราะเราสนใจตอนนี้คือค่าสูงสุดสัมบูรณ์หรือค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ก็คือค่า y ที่สูงที่สุดกับค่า y ที่น้อยที่สุดนั่นเองแทนลบ2ส่วน3กำลัง3ลบ2คูณลบ2ส่วน3กำลัง2ลบ4คูณลบ2ส่วน3บวก8โอเคนี่ต้องสู้หน่อยเป็นลบ8ส่วน27แล้วก็ลบ2คูณกำลัง2มีค่าเป็นบวก4ส่วน9ลบคูณลบเป็นบวก8ส่วน3บวก8ทำส่วนให้เป็น27ไปเลยเป็นลบ8ส่วน27แล้วก็ลบ8ส่วน9ลบ8ส่วน9คูณ3ลบ24ส่วน27ทำส่วนให้เป็น27อันนี้คูณ9 9 8 72 9 3 27 8คูณ27ได้8 2 16 8 7 5 6 216ส่วน27พอส่วนเท่ากันแล้วทีนี้ก็บวกลบกันเลยเอาลบ8ลบ24ลบ32ลบ32บวก72ได้40 40บวก216ได้256ส่วน27ตั้งหารประมาณได้ประมาณ 9.48 โดยประมาณมาดู f2 กันบ้าง f2 ก็คือ2กำลัง3ลบ2คูณ2ลบ2คูณลบ4คูณ2บวก8 8ลบ8ลบ8บวก8ตัวนี้ได้0เลยต่อมา f ลบ2ลบ2กำลัง3ลบ2กำลัง2คูณ4คูณลบ2บวก8ได้ลบ8 ได้ลบ8ตัวนี้บวก8บวก8เอาได้0เหมือนกัน ต่อมาแทน3 3กำลัง3 4คูณ3บวก8 27 3 3 9 9 2 18ลบ12บวก8 27ลบ18ลบ12บวก8ได้5อันไหนสูงสุด เจอแล้ว ขอวงกลมไว้หน่อยนี้ค่าสูงสุด อันไหนต่ำสุด ก็คือ ถ้าเป็นค่า ก็คือ0เนี่ย0คือ ค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ ค่าสูงสุด สัมบูรณ์ ค่าสูงสุดสัมบูรณ์มีค่าเดียว ก็คือ 9.48 ค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ก็มีค่าเดียว คือมี y เป็นตัวเดียวอะค่าต่ำสุด สัมบูรณ์ ก็คือ0 0คือค่าต่ำสุด ไม่ได้หมายความว่ามันมี2อันไม่ได้แต่ว่าค่าที่ต่ำที่สุดก็คือค่า y ก็คือ0โอเคไปต่อมา อีกข้อหนึ่ง สู้หน่อยบอกตัวเอง f diff x ตบกำลังลงมา 4x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2ลบ 18x ก็คือ จับเท่ากับ0เท่ากับ0ขอลอกมาก่อน เอาแม่2หารตลอดได้ หาร2ตลอด ก็ได้2 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ 9x เท่ากับ0ดึง x เป็นตัวร่วม ได้เป็น 2x กำลัง2ลบ 3x ลบ9 เท่ากับ0แยกตัวประกอบ อะไรคูณกัน อันนี้ได้2ก็คือมี2 1 9 3 3 ตรงกลางติดลบ6ตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้เป็นบวก เพราะเวลาไขว้มาได้เป็นลบ6คูณไขว้ขึ้นได้เป็น3ลบ6บวก3ได้ตัวกลาง ได้เป็น x คูณกับ 2x บวก3คูณ x ลบ3เท่ากับ0จุดวิกฤตคือจุด x เท่ากับตัวแรกตัวหนึ่งอ่ะ x เดียวๆก็คือ0ตัวที่2เป็นลบ3ส่วน2ตัวที่3 x ลบ3ก็ได้3ถ้าสัมบูรณ์เราไม่ต้องไปหาว่ามันเป็นสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์เพราะเขาไม่ได้ถาม เราก็พร้อมแทนค่าเลย ก็คือแทนค่าวัดกันเลยว่าใครจะมากสุดแทนจาก fx ก็คือจาก fx เท่ากับโจทย์เลย x กำลัง4ลบ 2x กำลัง3ลบ 9x กำลัง2บวก27เราแทนจุดที่เราหามาเลย f 0เท่าไหร่ f ลบ3ส่วน2 f 3แล้วยังมีช่วงลบ2ช่วงฝั่งซ้าย ช่วงฝั่งขวาคือ4ดูเลยว่าตัวไหนมากสุดตัวไหนน้อยสุด เราก็จะได้คำตอบ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ